สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถ BM นะครับ E90 ดอกกุญแจหายหมดนะครับ กุญแจที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ยังกดรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทนะครับ มาบริการถึงที่นะครับ โปรแกรมผ่านตัว OBD รถนะครับ ไม่รื้อไม่ถอดนะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ 20 นาทีเสร็จนะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับ ทดสอบกุญแจรีโมทก่อนนะครับ ทดสอบ ล็อกครับ เปิดครับ ล็อกครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ รุ่นนี้เป็นช่องสล็อตนะครับ เวลาจะสตาร์ทต้องเสียบกุญแจก่อนนะครับ เสียบกุญแจในช่องสล็อตนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ BM นะครับทำกุญแจรีโมทหาย หรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ 082-616-6655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ สังเกตจากตัวไฟเลี้ยวรถนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ